เทศบาลนครแม่สอดพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนชาวอำเภอแม่สอดร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ในช่วงหัวค่ำของวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาณบริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สันติรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดและคณะเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรถวายเครื่องราชสักการะพร้อมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพร้อมกับข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาผู้แทนองค์กรเอกชนและกลุ่มพลังมวลชนพร้อมใจกันจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดเป็นประธานในพิธีและมีหน่วยงานต่างๆถวายเครื่องราชสักการะบนเวทีประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากนั้นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายความเคารพประธานจุดเทียนชัยแล้วนำมาต่อให้กับผู้ร่วมพิธีประธานกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลและผู้ร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยพร้อมกันโดยผู้ที่เข้าร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกว่า สามร้อย คน